อ้าวแล้วครับผมก็สวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะผมวันนี้เราอยู่กับเกม Jurassic World the Game นะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาหา อินโดมินัสเล็กนะผมแบบฟรีนะคือมันสามารถผสมรวมร่างไดโนเสาร์กันได้นะผม ซึ่งนี่นะครับผมทีเล็กเราก็จะเอาทีเล็กเนี่ยมาผสมเพื่อเป็นอินโดแรปเตอร์เอ้ยอินโดมินัสเล็กนะ นี่ตอนนี้มันก็กำลังวิวัฒนาการอยู่นะผม ซึ่งไออินโดมินัสเล็กเนี่ยมันต้องใช้แรปเตอร์เวล40กับไอทีเล็กเวล40นะ คือไอแรปเตอร์เนี่ยกูแม่งสุ่มได้จากคลิปที่แล้วโคตรเยอะเลยก็เลยทำได้ง่ายนะผม ซึ่งทีเล็กนี่ฮะก็กำลังทำนะผมเพิ่งได้มาเยอะๆเยอะแยะเลย เนี่ยเดี๋ยวเราก็กดใช้กดรีไปเรื่อยๆนะ นี่คือจุดที่ยากที่สุดนะผมก็คือการต้องรีให้หลอดมันเต็มเนี่ยเนี่ยเต็มแล้ว ได้แล้วนะผมเดี๋ยวเราจะรีบทำให้ ทีเล็กมันเวล40เลยนะแต่ปกติรอเวลาเอาก็ได้นะผมแต่อันนี้ผมรีบนะ นี่ตอนนี้ก็ฟักตัวหนึ่งแล้วก็กดเลยนะผม การทำไดโนเสาร์ตัวหนึ่งเนี่ยให้เวล40มันก็ใช้ประมาณ8ตัวนะ เนี่ยกดไปครับ47ได้ไปถึงครึ่งหลอด แล้วก็ต้องกดเรื่อยนะ เงินจะหมดตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โหดูหลอดมันเพิ่มมาแค่เนี่ย โคตรทรมานอะ เดี๋ยวสิ ปึ๊บ เต็มสักที เกือบหมดตอนแรกมีเท่าไหร่ตอนแรกมี500นะตอนนี้เหลือ200ละ เดี๋ยวเราจะ นี่ไปอันนี้ก็จะเป็นเวล30เลยนะ ปึ๊บทีเดียวหลอดเต็ม สวยสวย จากนั้น แล้วก็โอ้โหอาหาร1,200,000เกือบไม่พอนะ ไปครับ รอบเดียวปึ๊บสวย อันนี้ก็ต้องใช้ดวงนิดนึงนะ จริงๆเปอร์เซ็นต์มันอาจจะน้อยกว่านี้แต่ว่าผมโชคดีนะผม ตอนสุ่มกูไม่เห็นโชคดีอย่างนี้บ้างวะ ไปตอนนี้แล้วก็ไฮบริดนะผมเขาเรียกว่าไฮบริดนะโอ้โหทีเล็กสีแดงสีส้มอลามเลย เฟี้ยวปะ อันนี้ก็เป็นเราสามารถไฮบริดได้เลยนะผม อันนี้ก็เป็นแรปเตอร์นะอุ้ยแต่ว่าทีเล็กเรายังไม่เวล40นะผมอาหารไม่พอนะ ซึ่งมันต้องใช้อาหารเท่าไหร่ใช้อาหาร4,500,000โอ้ my god แค่ทีเล็กตัวเดียวใช้อาหาร4,500,000โคตรเยอะอะ คือตอนนี้เรามีแค่ล้านเดียวอะเราต้องหาอีก3,500,000ครับ อันนี้ก็เพิ่มมานิดเดียวเอง มีกิจกรรมอะไรเพิ่มอาหารไหมเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวผมขอเวลาไปหาอาหารแป๊บนึงนะผม
A few minutes later.
ตอนนี้เราก็มีอาหาร4ล้านแล้วนะผมก็ขาดอีกเท่าไหร่วะเนี่ยขาดอีก 3,000 นะ ขาดนิดเดียว แล้วก็ เก็บที่ฟาร์มเราได้นะผมนี่ครบพอดี ใช้อาหารโคตรเยอะอินโดมินัสเล็ก ไปครับผมปึ๊บ500อุ้ยอันนี้ใช้แค่80ว่ะได้กี่รอบเนี่ยได้รอบเดียว รอบเดียว ไม่ถึงครึ่ง แม่งเอ้ย โอ้โห เดี๋ยวผมขอไปหาแบงค์มาเปิดเพิ่มแป๊บนึงนะครับผม โอเคมานะผมตอนนี้เรามี100แบงค์แล้วนี่ขนาดจะมาเอาตัวฟรีเรายังเสียเลยนะเนี่ย ปึ๊บโอ้โหเพิ่มมาแค่นี้ motherfucker เพิ่มน้อยจังวะ ได้อีกทีนึงไหมเนี่ย โอ้โห ต้องรอเวลา มาครับผมตอนนี้เราก็สามารถกดได้นะก็ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่เต็มสักทีวะ ได้โคตรยากเลย จะไปหามาจากไหนอีก80ต้องรอเวลาอีก
Few moments later.
โอเคครับผมตอนนี้เราก็สามารถกดได้นะหวังว่ารอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายนะครับผม ไปปึ๊บ เออหลอดเต็มสวยอีกว่าจะได้สัตว์เอ้ย มาแล้วผมอินโดมินัสเล็กฟรีนะ แต่กูก็เสียไปเยอะอยู่ โคตรเท่ วางไปไหนดีวะ เดี๋ยวแถวนี้ก่อนแล้วกัน นี่นะอันนี้ปลดล็อกเลยนะผม คือไอ้ปลดล็อกอันนี้ก็คือแบบว่าเราไม่ต้องไปสุ่มหาเลยนะก็คือแบบว่าใช้DNA ซื้อได้เลยนะผมนี่ฮะใช้29,000ซื้อได้เลยนะโคตรเฟี้ยวอันนี้เฟี้ยวจริง เฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัด อินโดมินัสเล็กโคตรเท่อะ ไม่ว่าจะตัวไหนก็ค่าแพงชิบหายเลยแต่ผมมีอินโดมินัสเล็กร่าง2นะแต่อันนั้นต้องเติมเปิดนะครับผมอันนี้ได้ฟรีนะงอเท่ปะ ตัวมันเท่อยู่แล้วตัวนี้ เดี๋ยวเราจะลองเอาอินโดมินัสเล็กไปสู้ดูนะครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงนะ มาแล้วครับผมอินโดมินัสเล็กลงสนามนะ ตัวโคตรเท่อะตัวโคตรใหญ่ เราต้องตีกี่ทีเนี่ยต้องตี3ทีนะฝั่งนั้นถึงจะตายโอ้แต่เขาสลับมานะผม งั้นเราต้องตี2ที ปึ๊บปึ๊บ ผมไม่กันว่ะ ไม่กันก็แตกเลยครับเรียบร้อย อินโดมินัสเร็กเนี่ยเหมือนจะไม่ใช่ไดโนเสาร์นะเหมือนจะเป็นไดโนเสาร์ที่แบบว่าเขาเรียกอะไรปรับแต่ง DNA นะผมซึ่งแล้วมันก็ไม่ใช่ตัวแรกด้วยนะมันเคยมีหลายตัวด้วยตัวแรกดูเหมือนจะเป็น สกอร์เปียนเล็กมั้งครับผมเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นก็ต้องเดี๋ยวผมจะไปเปิดคลิปหาให้ดูนะ สุ่มหา เอาอินโดมินัสเล็กตายแล้วแม่งเอ้ย ก็สำหรับการสุ่มอินโดมินัสเล็กฟรีในคลิปนี้นะผมก็ถ้าใครแบบว่าหมดกำลังใจท้อก็เห็นไหมครับทุกตัวในเกมนี้มันได้ฟรีหมดนะครับผมถ้าเราพยายามนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะผมเพราะว่ามันจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วที่กูฟรีนะที่เหลือกูจะสุ่มให้หมดเลยนะผมตัวไหนแม่งได้ยากจะสุ่มให้หมดเลยอ่ะ ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้า